กราบสวีดัสและสวัสดีนะคะทุกคนกลับมาเจอกันกับข้าวผัดอีกแล้วนะคะข้าวผัดหน้ามนคนเดิมนะคะวันนี้จะพาทุกคนไปเล่นเกมต้นไม้แห่งโชคลาภอันมั่งคั่งนะคะก็เงินลงทุนสำหรับเกมนี้ก็ทุกคนก็สี่พันนะคะแต่วันนี้จะมาแบบซื้อค่ะทุกคนจะมาซื้อบอกเลยว่าจะมาซื้อเท่านั้นซื้อเท่านั้นที่ครองโลกเออแล้วมีสี่พันอ่ะก็คือซื้อได้แค่ bet ห้าสิบเลยทุกคนก็ซื้อแม่ง bet ห้าสิบไปเลยเรามันเก่งอยู่แล้วนะคะขอฟรีเกมขอโบนัสสักสี่ตัวได้ปะสี่ตัวได้ปะจ๊ะสี่ตัวได้ปะว้ายทุกคนได้สามตัวเท่านั้นแหละสามตัวเท่านั้นแหละก็คือไม่คือไม่ปล่อยไหลทิ้งเลยนะทุกคนคือไม่ปล่อยไหลทิ้งด้วยคือ สี่พันสี่พันของเรานะคะเอา เออไฟน่ารักหน่อยเออใจหายไปแล้วนะทุกคนใจหายไปอยู่ที่กระตุ่มแล้วนะวืดอ่ะ อ่ะทุกคนหมุนสุดท้ายแล้ว อ่า ล้อเล่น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 นะคะอุ้ยไปต่ออุ้ยโชคดีรอบนี้ไปต่อไม่หลอกไม่หลอกไม่วืดอ่าได้ซองได้ซองแดงนะคะจะบอกว่าซองแดงสามซองจะได้ซองเหลืองหนึ่งซองแล้วซองเหลืองคือจะเพิ่มตัวคูณทุกรอบนะทุกคนก็เดี๋ยวรอดูซิเราจะมีโอกาสไหมโอเคมีโอกาสสิเนาะนี่ไงซองเหลืองมาแล้วนะคะเพิ่มตัวคูณกันไปเลย โอ้ยทุกคนแอบลุ้นโอ้ยทุกคนซองเหลืองมาซองเหลืองมาคู่เลยทุกคนซองเหลืองมาคู่ซองแดงมาหนึ่งนะคะเอาละโอ้ยแล้วคูณกันหน่ำ summer sale มากเราซื้อไปเท่าไหร่นะสามพันเจ็ดห้าสิบนะถ้าเขาผัดจำไม่ผิดก็คือทบทุนมาสี่พันก็คือแบบกดเลยทุกคนกดเลยเกมนี้เหรอต้นไม้ต้นไม้แห่งโชคลาภไม่รู้ไม่รู้เลยว่าวันนี้จะลาบลาบอะไรลาบก้อยหรือเปล่าเออลาบก้อยซอยจุ๊เปล่าลาบก้อยซอยจุ๊อ้าวมาสิเฮ้ยทุกคนแต่ว่าใดๆคือยังเหลืออีกตั้งหมุนหนึ่งมา ปั๊บอุ้ยน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กโอเคทุกคนมันไปต่อเว้ยมันไปต่อแล้วคูณแบบเยอะมากสิบหกสิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดแล้วเนี่ยเอาสิแน่ๆจริงก็มาสิก็มาดิครับเออยังไงอะ โอเค โอเคค่อยๆไปทุกคนขอแบบไม่เยอะหรอกไม่เยอะหรอกสักสามแสนพอวันนี้นะคะเดือนห้าสิบซื้อฟรีเกมแตกสามแสนเนอะเพอเจอร์ไหมเพอเจอร์ไหมผมไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันอย่าอย่าดูถูกนะอย่าดูถูกสล็อตนะอย่าดูถูกสล็อตนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะถ้ามีปาปริก้าอุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรขึ้นเนี่ยโอเคอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีสล็อตอ้าวทุกคนหมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอโอเคไม่เป็นไรแล้วคือได้เท่าไหร่ ว้าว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 ทุกคนสองร้อยสี่สิบเจ็ดคูณ bet ห้าสิบ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ ทุกคนเลิกแล้วนะ ขอตัวลานะคะขอตัวลาลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ ล้อเล่นทุกคนกำลังกำลังกำลังคือแบบได้กำไรเยอะมากทุกคนแบบแตกเยอะมากทุกคนเราเข้าผัดมีทุนสี่พันนะคะทุนสี่พันก็คือแบบดูดิดูแตกมาดิหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ มีกำลังใจซื้อต่อเลยทุกคนแต่คือมันตังค์ไม่พอล้อเล่น bet สองพันใครเขาจะขายถามจริงไม่มีใครขายหรอกนะทุกคน bet สองพันอะไปลองดูร้อยห้าสิบสิฟรีเก็บอุ้ยทุกคนเราจะเอาเงินไปทิ้งไหมถามจริงเราจะเอาเงินไปทิ้งหรือเปล่าคือเราได้กำไรเลยนะเอาจริงๆเราได้กำไรแล้วนะแต่ว่า เคยกลัวที่ไหนเคยกลัวที่ไหนเป็นใจเรานะนี่ไงโบนัสสามตัวอีกแล้ว เท่านั้นแหละทุกคนสี่ตัวเอามาก็หมุนทิ้ง ก็เกมนี้เกมนี้ยังไม่เคยเห็นใครได้โบนัสสี่ตัวเลยนะอ้าวเปิดเกมมาดีมากทุกคนเปิดเกมมาดีมากนะคะดีมากจริงๆทุกคนได้ทั้งซองเหลืองได้ทั้งอันนี้เพิ่มด้วยนะเอาแล้วไม่รวยวันนี้เราจะรวยวันไหนน่ะเออ พี่โจอี้บอกว่าไม่รวยเดือนนี้ก็ยังมีเดือนหน้าแต่เสียใจด้วยวันนี้จะรวยแล้ววันนี้จะรวยแล้วเรียกเจเลยเจผักนะคะเจผักอ๋อมาแล้วไงเอาดิทุกคนน่ากลัวแล้วเนี่ยแอบน่ากลัวอยู่นะซื้อไปตั้งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าบาทนะเอาทุกคน อ๋อพระเจ้าขอกุมขมับเบาๆอ้าไม่จบไม่จบไม่จบสมไม่จบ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 ไม่สิ้นนะคะไม่จบไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไปนะเอามาดิก็มาดิครับอุ้ยแล้วคูณเยอะมากทุกคนขอคูณสิบเจ็ดสิบแปดเหมือนเมื่อกี้หน่อยได้เปล่าอ่ะสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเออไปกันต่ออุ้ย แอบจริงๆก็แอบลุ้นตีเกลืออยู่นะเอ้ยแต่มันไม่ได้เกลือไงเรารอบรอบนี้เราซื้อไง เรามาเพื่อเป็นเศรษฐีทุกคนนี่มาเพื่อเกิดไม่ได้มาเพื่อตุบ เอ้ยทุกคนทำไมรอบนี้มันแบบน้อยจังเลยน้อยไหมอ่ะแล้วคุณเราร้อยห้าสิบจะแตกไหมอ่ะถามจริงขอรับตาก่อนขอรับตาก่อนขอรับตาก่อนด้วยโอเคทุกคนรอดทุกคนรอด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 โอเคห้อยหลวงพ่อรอดนะคะเฮ้ยเอาแล้วทุกคนงั้นก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะก็ทุนเราสี่พันนะทุนเราสี่พันเราได้มาขนาดนี้เราก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ ล้อเล่นกลับมาก่อนล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นกลับมาก่อนกลับมากลับมากลับมามีให้ซื้อไหมอ่ะไปสองร้อยซื้อได้ไหมไม่ได้อ่ะเอ้ยเฮ้ยซื้อได้ ทุกคนไปสองร้อยก็ยังซื้อได้เออไปสองร้อยก็ยังซื้อได้อะไรอ่ะมาขนาดนี้แล้วอ่ะอย่าไปหยองนะนี่ไงเหลือเจ็ดพันห้าก็เจ็ดพันห้าเดี๋ยวเราก็ยังเป็นกำไรอยู่นะเจ็ดพันห้าก็เป็นกำไรตั้งสามพันน่ะสามพันเก้าห้าสิบไม่กลัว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 หมดด่างแล้วค่อยกลัวเออหมดด่างเมื่อไหร่ค่อยว่ากันเออหมดด่างเมื่อไหร่ค่อยว่ากันใหม่ เฮ้ยแต่แตกดีนะแตกแตกดีนะรอบนี้ต้องแตกเยอะกว่าเดิมนะแตกรอบนี้ต้องแตกเสมอแล้วนะแตกเสมอแล้วเออเฮ้ยทุกคนทำไมรอบนี้ทำไมมันเริ่มสตาร์ทที่น้อยจังอะคูณหนึ่งเองอะ เฮ้ยเฮ้ยทุกคน เอ้ยล้อเล่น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 โอ้ยทุกคนใจหายใจคว่ำหมดทุกคนแล้วดูแล้วดูกว่าจะมา กว่าจะมาเราเริ่มที่คูณหนึ่งคือดอกเมื่อกี้นี่ถ้าแบบยับนะคะโอเคได้ซองเหลืองหนึ่งขอซองเหลืองสักสิบซองได้ไหมถามจริงขอซองเหลืองสักสิบซองพอสิบซองพอไม่ขอเยอะเลยทุกคนไม่เคยขออะไรเยอะเลยสิบซองเองเออมา เออเด้ซองเหลืองอะซองเหลืองอะซองเหลืองซองเหลืองซองเหลือง เฮ้ยทุกคนเขาผัดกลัวนะเนี่ยเขาผัดกลัวนะเนี่ย กลัวปลอมทุกคนกลัวปลอมถ้ากลัวจริงมันไม่กล้ากดหรอก คนมันอยากได้นะทุกคนความอยากทุกคนเข้าใจความอยากปะใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบก็ฝากกดถูกใจกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาที่ข้าวผัดลงคลิปจะได้ไปแจ้งเตือนอย่างโทรศัพท์ของทุกคนนะส่วนใครที่แบบคอย support ข้าวผัดมานานมากแล้วอะข้าวผัดขอบคุณมากๆเลยนะทุกคนนะ ไปต่อนะไปต่อนะก็ใครเข้ามาดูคลิปนี้เราก็ฝากไปกด sub อีกช่องนึงด้วยนะคะชื่ออกไก่ก็มีคนใหม่ก็มีคนใหม่นะคะตอนนี้ก็มีสองช่องทางการติดตามนะทุกคนนะแต่ว่าข้าวผัดก็ยังเล่นเว็บเดียวนะเฮ้ยทุกคนรอบนี้ลูกติดแบบน้อยไปปะไม่น้อยหรอกไม่น้อยหรอกบุกสองร้อยแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคูณสองร้อยได้เท่าไหร่วะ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 คือแบบเอ้า เอาว่ะแตกเฉยทุกคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะก็โหคุ้มทุนแล้วอ่ะทุกคนไม่ลาก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะคุ้มแล้วคุ้มมากๆแล้วหรือว่า ไม่อยากย้ำอ่ะทุกคนไม่อยากย้ำจริงๆย้ำไปก็แบบ มันแตกอ่ะมันแตกเอาจริงๆมันแตกทุกแบบเลยนะ เจ็ดร้อยก็แตกนะคะร้อยห้าสิบก็แตกมาอุ้ย ไม่กล้าคือแบบกำไรเรามาแบบเยอะมากแล้วนะหรือว่าเราจะไปกันต่อไหลแม่งให้ถึงแสนไปเลยไหมทุกคนซื้อย้ำแม่งสักรอบนึงไป ก็รอบนี้ถ้ามันแบบไม่แตกก็พอนะคะรอบนี้ถ้ามันไม่แตกก็คือพอเขาแบบไม่ดันต่อแล้วนะรอบนี้คือแบบพอของจริงนะคะพอของจริงก็ไปลองลองดูลองดูหมื่นห้ากำไรยังยังกำไรอยู่ทุกคนยังกำไรอยู่ถ้าไม่กล้าวัดอะทุกคนถ้าไม่เราไม่กล้าวัดอะแค่ปรับลูกก็เปลี่ยนนะทุกคนเออแค่ปรับลูกก็เปลี่ยนมา เฮ้ยก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะวิดีโอนี้ก็จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะทุกคนนะก็ดูเพื่อความบันเทิงเนาะเอออยู่ที่แล้วแต่คนนะคะจะเอาตามแบบอย่างไหนแต่เขาบอกคิดว่ามันก็มีคนเล่นแบบเขาแบบอยู่นะเติมเยอะๆอ่ะเออเติมเยอะๆเล่นแบบใจกล้าบ้าบิ่นอ่ะเออบ้าระห่ำเอาจริงๆก็รู้ตัวนะว่าตัวเองอ่ะบ้าระห่ำพอสมควรนะคะแต่ก็ ทำไงได้อะทุกคนอยากได้เงินเขาอ่ะเราก็ต้องลองเราก็ต้องแบบทำทุกทางอ่ะทุกคนก็ต้องลองปรับเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้เล่นเยอะขนาดนี้นะทุกคนเมื่อก่อนก็เล่นแบบ สามร้อยสี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยแต่ตอนนี้คือแบบพอเราเคยได้เงินเยอะๆมาใช่ไหมคะเราแบบเคยได้เงินก้อนของเขามา จะให้กลับไปเล่นน้อยๆมันก็แบบขัดใจอะกว่าจะได้อะทุกคนคือกว่าจะได้อ้าวเราคือสองเหลืองสามซองเลยนะแน่จริงให้ถึงสิบซองดิแน่จริงก็ให้ถึงสิบซองเลยดิเออเอาละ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 ทุกคน การพนันก็มีได้มีเสียนะทุกคนก็อย่างว่านะคะขึ้นชื่อว่าการพนันก็ไม่ได้ได้แต่ได้เขาอย่างเดียวแล้วทุกคนคือมันก็มีเสียบ้างนะคะแต่ส่วนมากเวลาเสียเสียมันไม่ค่อยมาลงคลิปหรอกทุกคนมันบ้องมันบ้งกี้แล้วเขาแบบก็เลยรู้ว่าแบบเวลาเขาแบบเสียเขาอาจจะหัวร้อนค่ะแล้วก็พูดคำไม่ดีออกไปก็ไม่ค่อยลงคลิปนะคะก็จะลงแต่แบบเราได้ส่วนมากก็จะลงที่เราได้มากกว่าแต่ว่าถามว่าคลิปที่มันเสียมีไหมก็มีนะคะก็มีอยู่ไม่ใช่ไม่มีเลยนะก็มีอยู่แล้วคุณสองร้อยเท่าไหร่วะน่ะ สมองกำลังประมวลผลอยู่นะคะสี่หมื่นสองสี่หมื่นสองพันแปดร้อยบาทเฮ้ยทุกคนวันนี้เขาแบบคิดว่า เรามาไกลอ่ะเรามาไกลเกินไปนะเรามาไกลเกินไปแล้วอ่ะ งั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนส่วนใครกำลังหาช่องทางการสมัครก็กดที่เว็บ Auto Meta Bet ได้เลยนะ Auto Meta Bet ฝากเครดิตไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำทุนนะคะหนึ่งบาทก็ฝากได้นะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ